สวัสดีครับ อยู่กับอู่ช่างหนึ่งครับ มีลูกค้าทักมาถามนะครับ ว่ามีของมาให้รับประกอบไหมครับ เป็นลูก หกสอง ฝาพร้อมแคมนะครับ ผมก็บอกว่าต้องเอามาที่ร้านครับ ขอดูของก่อนนะครับ ว่าของเป็นยังไงนะครับ ก็ลูกค้าเอาของมาให้ดูที่ร้านนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ลูกสูบนะครับ วัดได้ หกสิบจุดสาม มิลนะครับ ไม่ได้ หกสอง นะ เสื้อสูบก็เป็น หกสิบจุดสาม มิลเหมือนกันฝานะครับที่ทำหกสองมาก็เป็นวาล์วเดิมนะครับ แคมไม่มีมาให้นะครับ คอไอดีไอเสียนะครับ เปิดมานิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเบ้าฝาไม่ได้เปิดเลยเป็นวาล์วเดิมนะครับ มาดูงานของร้านผมบ้างครับ ก็จะเป็นขยายใบวาล์วให้ใหม่นะครับ ก็เปิดคอไอดีไอเสียให้ใหม่นะครับ สังเกตนะครับ เบ้าฝาเราก็จะทำการเปิดเพื่อรับกำลังอัดที่ ซีซี มากขึ้นนะครับ อ่าคลิปนี้ก็ทำเพื่อให้เปรียบเทียบกันชัดๆนะครับ ว่าของที่ซื้อมามือสองนะครับ มันไม่ได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ศึกษาก่อนซื้อนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ